น่าจะได้แล้วจ้าทุกคน โอ้ยหอมมาก หอมอบเชย ได้แล้วจ้า โอ้ โอ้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  ฟูขึ้นเยอะเลยจ้ะทุกคนจ้ะ ปิดไฟ นี่ น่ากินไหม ทุกคน เราคั่ว เราจะทำน้ำพริกปลาร้าเนาะทุกคน เราคั่วหอมกระเทียมพริกสด แล้วก็ มะเขือเทศจ้ะ เกือบจะได้แล้วจ้ะทุกคน มา คั่วไปจ้ะ สูตรน้ำพริกปลาร้าของเราไม่มีอะไรแบบยุ่งยากเลยทุกคน แล้วก็อร่อยมากด้วย สำหรับเรานะอร่อย <laughs> สำหรับเราแต่คนอื่นไม่รู้เนาะ สูตรนี้ถือว่าใช้ได้เลยจ้ะ
แม่จะทำน้ำพริกปลาแดก
น้ำพริกปลาแดก ส่วนอันนี้เป็น ปลาร้าปลากระดี เราก็ใส่น้ำแล้วก็ต้มเอาแต่น้ำเนาะจ้ะนี่ก็ได้แล้วทุกคน เราก็จะเอาแค่น้ำนี้เนาะ นั่นแหละ อันนี้เป็นปลาร้าปลากระดี หอมมากเลยทุกคน ได้แล้วก็โขลก
โขลกทุกคน
ผงชูรสก็ไม่มีก็ไม่ต้องใส่โอ้ยหล่นไปแล้ว สีมันไม่ได้น่ากินมากนะ มันเขียว แต่ว่า มันแซ่บจ้ะทุกคน นี่มะเขือเทศ เหยาะนิดนึง ประมาณนี้ น้ำปลาแดกของเรา ปลากระดีก้างมันเยอะทุกคน แล้วก็ ประมาณนี้เลยทุกคนเพราะว่าจะไม่ใส่น้ำปลาจะไม่ใส่อะไรจ้ะ ใส่แค่นี้เลย ชอบน้ำก็เติมน้ำไปอีกน้ำปลาร้าเนาะทุกคน
อืม
เติมไปอีกแต่เราก็จะเอาประมาณนี้ทุกคน ที่เหลือนี่เดี๋ยวเราจะใส่ถ้วยไว้นะเอาแต่น้ำ ซิมเบิงแน่ พอแล้ว
อืม
ตักใส่ถ้วย มันกลมกล่อมบางทีเราใส่ไอ้มะเขือเทศด้วยเนาะมันก็กลมกล่อมนิดนึงอ่ะทุกคน
อืม
วันนี้ทำไม่ค่อยเผ็ดเพราะเผื่อแมทธิวมันจะกินด้วย หยองก็กินใช่ไหมเดี๋ยวนี้หยองก็กินนะ <laughs> จ้าน้ำพริกปลาร้าง่ายๆจ้ะนั่นแหละ
อืม ทุกคนอาหารเย็นมาอีกแล้ววันนี้กินปีกไก่ทอด
ปีกไก่ทอดหมักด้วยอะไรหยอง
ครับถ้าแม่มาตรงนี้ หมักกับ
หมักด้วยผงปรุงรสของฝรั่งนี่จ้ะ
ใช่ แล้วก็พริกไทยขาวป่น
พริกไทยป่นแล้วก็เป็นผงปรุงรสของไทยแล้วก็ใส่น้ำตาลนิดหนึ่งคลุกเคล้าให้เข้ากันจ้ะทุกคนจ้ะ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาไปคลุกกับแป้งทอดกรอบจ้ะแล้วลงทอด ในกระทะนี้เนาะน้ำมัน ตั้งแล้วร้อนแล้วทุกคนไป ประมาณนี้คลุกแป้งแห้งจ้ะทุกคน
แห้งกรอบ
มันจะทอดง่ายกว่าคลุกแป้งเปียก
ใช่
ประมาณนี้
ครับ เอาแบบนี้ก่อนทุกคน
เราจะเอาแป้งบางๆนะ เคาะออก
ทอดไปเรื่อยๆทุกคน
อันนี้ลืมหั่น คุโลเคเลเลยทุกคน ลืมหั่น เอาทอดไปค่ะทุกคน ทอดให้เหลืองกรอบสุกดี ตามชอบทุกท่านเลยจ้ะ ใช้ไฟค่อนแรงนะทุกคนเพราะว่า เดี๋ยวให้มันสุกข้างในก่อน แล้วค่อยเร่งไฟขึ้นจ้ะ คนเดี๋ยวเราจะทอดอีกรอบนะหมายถึงเอาอันนี้ลงมาทอดรอบสองนะเราตอนนี้เราเอาขึ้นก่อน อันนี้ยังไม่กรอบมากอ่ะ เดี๋ยวจะต้องทอด ที่เหลืออีก ทอดต่อจ้า
ได้แล้วครับทุกคน
อะไรหมอเอ้ย
ได้แล้วครับ
ยังไม่ได้อีกหน่อยนึง
ว้าวเฉยๆ
อีกนิดนึง
Och det kommer vara så gott mamma. ทุกคนเหมือนทำไก่บนชนแต่ว่าไม่มีซอสพริก
เหมือนกันแหละทอดเหมือนกัน
ครับ แล้วกินแค่นี้ก็แซ่บ นี่
อันนี้ทอดรอบสองจ้ะอุ้ยกระเด็น ทอดให้กรอบจ้ะ
นี่ก็ได้แล้วครับ2 กิโลโบเม
2 กิโลนิดนิด
นิดนิด Menar duนิดmer ellerนิดunder?
2 กิโลนิดนิด
Okej.
แต่วิธี
Mer än så.
2 กิโล อีก
อีกนิดนิดใช่
เดี๋ยวเอาตัวนี้ลงค่ะ อ้าวข้าวมันเสร็จสุกแล้วไม่ใช่เหรอลูก
Va?
ข้าวมัน เสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ
Det är 15 sekunder kvar.
เอาขนมไปวางหรือยัง
Ja.
เสร็จแล้วทุกคน ปีกไก่ทอดน่ากินมาก ทุกคนน่ากินมากทุกคนนี่
Stoppa ner handen.
ไก่ทอด2 กิโลไปเลย
Eller så vänder du på den så här. Alltså, stoppa ner den så lägger och så gör du lite sådär. Testa det.
Four ice bites for four people. Four ice bites.
Ät mig.
เวลาช่วยแม่นะครับ ช่วยกันคนละหนึ่งหน้าที่ครับ ไม่งั้นเราจะเสียเวลาครับ ถ้าไปช่วยกันหนึ่งอย่างหนึ่งอย่างแล้วช่วยกันสองคนอย่างเงี้ย แล้วอีกหนึ่งอย่างก็ต้องรออะไรอย่างเงี้ยครับ จริงๆเราต้องช่วยกันคนละอย่างได้ครับ
Så.
ใช่ไหมครับ
Jag fyller på den här nu.
บาง <laughs> เพิ่นอยากซอยอ่ะนะ เพิ่นอยากซอยแล้วทีนี้ก็
Ska testa den imorgon.
อะไรครับ เมื่อวานนี้แม่เทเฉยๆแม่ไม่ได้ปรุเอยแม่ไม่ได้ชิมอะไรเลยครับแม่ก็เอาไปให้ดื่มอย่างนั้นเลยครับ ใส่น้ำแข็งเยอะๆหน่อยครับ อากาศมันร้อนนะครับลูกน้ำแข็งมันละลาย
Jag tar
เร็วอะครับ
små.
ทุกคน เดี๋ยววันไหนวันว่างๆ เดี๋ยวแม่จะมาเล่าเรื่องงานวันจบการศึกษาของอเล็กให้ฟังนะ ไม่ใช่วันนี้นะทุกคน <laughs> รอก่อนนะ ไม่ใช่วันนี้ไม่ใช่วันนี้
Jag tar den här nu.
เดี๋ยวจะเล่าให้ทุกคนฟังว่ามี plan อะไรบ้าง กับข้าวอะไรบ้างให้แขกที่เชิญมาเนาะทุกคน นั่นแหละ ก็ประมาณนี้จ้ะทุกคนไก่ทอด2 กิโลนิดๆเด้อจ้ะกินบ่หมดเอาไว้กินมื้ออื่นจ้ะทุกคนจ้าเดี๋ยว เราไปกินที่ห้องโน้นเหมือนเดิมเนาะไป
Varför blev det så mörkt?
ทุกคน มื้อค่ำ
Stängde gardinerna din.
ต้องปิดอันนี้ มันแสงมันเยอะมากจนมองไม่เห็นเลย
ใช่ ใช่
อ่ะทุกคน
สวัสดีครับทุกคนผมมาอีกแล้ว
สวัสดีทุกคนสบายไหมผมสบายดี
สวัสดีครับทุกคน
โอเค
Åh herregud.
ไม่เคยเรียนรู้อะไรเลยสัก อย่าง
Jag vet inte var vi är ifrån.
ทุกคนไปกินข้าวแลงจ้ะมื้อนี้มีน้ำพริกปลาร้ามีกะหล่ำต้มมีผักสดเนาะเป็นผักกาดแก้วจ้ะทุกคน ไก่ โอ้โหน่ากินเนาะไก่2 กิโลพี่น้องเอ้ยนั่นน่ะ ทั้งพุ่นเป็น
ขนมปังเชย
ไปตักข้าวลูก
ครับ
ตักไม่ค่อยเยอะตักน้อยๆก่อนข้าวเดี๋ยว
ครับ
อยากจะกินไก่ก็กินครับ
Ja.
ตักเอา
ใช่ Vad ska vi bara
อเล็กตักน้ำพริกใส่ถ้วยน้อยให้แม่หน่อย Försiktig ตักเอา
Alexander, vilken vill du ha?
เอามากเอาน้อยก็ตักเอา
Jag ska ta dem som jag tror att Alex kommer ta.
Nu finns det många så det spelar ingen roll.
Så Alex skulle valt den här. Alex skulle valt den här.
Vi tar sådär först mamma.
Alex skulle valt.
โย vad du vill ว่าเดี๋ยวแม่ตักเองกินเลยมาชุกุด
Jag kan ju prova.
Ja, tack så många. <gasps>
น้ำพริกปลาแดกก็เอาไปวางไกลๆ
นี่บอก
เอาไปวางใกล้ๆ
เอาแก้วไปวางกับหยอง
Mm.
ไก่ทอดอร่อย
Eller
Ja.
เอาแม่
Åh, väldigt bra.
Vi går det.
แม่ก็ต้องกิน
Bra mamma.
ไม่เป็นไรกินไป
Roma.
Vi doppar. Eller vi äter först en.
อ๋อไม่มีดอกปะ
Nej, vi tar så.
ชิมไก่ก่อน
Mm.
อืม โอ้ vad gott.
Oh.
Oh my god vad varmt.
อเล็กไอ้กระหล่ำแม่ต้มให้น่ะ แมทธิวก็ชอบกระหล่ำต้มนี่แมทธิวไม่ชอบกระหล่ำดิบแม่ชอบกระหล่ำต้มกิน
ทุกคนตอนนี้เอากับน้ำพริกปลาแดก
น้ำพริกปลาแดก
Åh, vad gott.
อืม
Jag blir
Åtta. Det
ใช่
Bra grej.
ร้องไห้เลยทุกคน
ช่วงนี้จะได้เห็นห้องนี้บ่อยๆหน่อยนะทุกคนตรงนั้นน่ะร้อนมากเลยเพราะว่าพระอาทิตย์อยู่ฝั่งนี้พออยู่ฝั่งห้องครัวพอดีก็อยู่เหมือนกันกับฝั่งนี้แหละแต่ว่าห้องนี้จะเย็นกว่าเพราะมันใหญ่กว่าไงทุกคน
แล้วก็ ห้อง ครัว มีเตาด้วย
ใช่มันร้อนช่วงนี้ร้อนก็เลยต้องย้าย <laughs> ย้ายทุกคนมาอยู่ห้องนี้เนาะทุกคน
แต่ไม่เป็นไรอันนี้ ได้ดี
มันเย็นหน่อยเนาะ
มันคูสด้วย
ใช่มันคูสลิ มันอบอุ่นจากห้องเนี้ย
อบอุ่น
อีหยังแซ่บ ปลาแดกบ่แซ่บ
ฮอน
ปลาแดกแซ่บ
No. <clears throat> Du vet den sås du pleier å gjøreไก่บนชน
Ja.
Tänk om jag hade en doppe lite sånn, mamma. Skulle inte det vara gott?
Nej, nej, jag synes nej.
Det här är bättre.
ถ้าจะดรอปไปอย่างนั้นก็ต้องคลุกเลยดีกว่า
Mm. Det är bonusspörsmål.
ต้องเอาอันนี้คนเดียวทุกคน
น้องเอาปลาร้าคนเดียว เออ ตัวเองเอาถ้วยไหมล่ะ น้องเอาคนเดียว เออ ลืมน้ำจิ้มซีฟู้ดไปแล้วเหรอ แมท
Jag trorลืมแล้ว
ลืมแล้วปลาแดกแซ่บกว่า
Det var jättegott med en mamma.
น้ำจิ้มซีฟู้ดเหรอ ไม่ น้ำจิ้ม
เอาก็มีปลาแดกแล้ว
น้ำจิ้มซีฟู้ดเข้ากันดีกับไก่อบ
Mm. Okej.
อันนั้นจะอร่อยกว่า เห็นหมูเพิ่นกินแซ่บข่อยกันอันน้ำลายไหลน้ำพี่น้อง
Så jag kan få salladsbit. Den närmare dig.
เออก็สลัดก็กินสิ
Ja, men jag vill ta en, du kan ta ett nu.
ไม่ต้อง
ไม่ต้องกินสลัดกินครับ สลัดก็ต้องกินครับ
น้ำจิ้มก็มีผักใช่ไหม
น้ำจิ้มมีผักแต่ตัวเองไม่เคยเอาผักกับน้ำจิ้มเลยเอาแต่น้ำมันนะครับ เอาแต่น้ำปลาแดกอ่ะบ่เอาอันบะเขือเออบ่เอาต้นหอมผักชีอ่ะแม่
เอามันเป็นผักชีบ่
ไม่ใช่ต้นหอมกระเทียมพูดถึงหยองเอาหยิบเอาน้ำพริกปลาแดกพี่น้อง
I need to wait.
กินเลย
Is the number one? No?
แมทธิวจองถ้วยปลาแดกไปแล้วจ้ะถ้วยหนึ่ง
เอาขอโทษเด้อ
<laughs> ไม่เป็นไร
จะเอาถ้วยให้แม่บอก
ไม่นี่ไง ตักไม่ได้ลุยที่ไหน
Bro, vill ha.
โอเค
Du vill
กินกับข้าวกินกับผักมีกระหล่ำทุกคน นี่
Mamma inte rätta mig eller?
กระหล่ำ
Tappa inte den, bro. Kolla. Nej.
กินไป
ให้แกะเครื่องไหม
วันนี้แม่ทำไม่เผ็ดเพราะว่า กลัวแม่เทลจะเผ็ด กลัวเล็กจะเผ็ด
ใช่ไหมผมก็
ขอบคุณนิลี
สวัสดีครับอืมอืมอืม Oj, herregud. Det är med, bro.
Tack.
Ja.
Thank you.
ไก่อร่อยดี
Ja, det blir jättegod.
Det var kjempegott, mamma. Det var kjempegott. Dun, dun.
แต่ปลาแดกเราเงียบเลยเนาะแม่
ฮะ
ได้ปลาแดกเราเงียบเลยเนาะ
อืม ใช่ อืม
Ja,
ตอนมาจุกินปีกไก่ ต้องมีน้ำจิ้มอะไร
Tack mamma.
ต้องมีอะไรจิ้ม
ต้องมีอะไรจิ้มไก่
อืม
ตอน
ถ้าไม่มีก็กินแห้ง ไม่ชอบมันยังแซ่บอยู่
อืม อืม อืม
แต่มันแซ่บกว่าถ้ามีอะไรจิ้ม
Alltså vi har något sånt annat. Mamma tog massor med.
Jag har ju.
Ja,
โอ้ย
mamma var med mamma.
Oj, oj, oj. มีขนมด้วย
ขนมแม่กินเป็นหนึ่งชิ้น
แซ่บบอก
แต่ก็
Stirrar du på mig?
Mm. Jag kan inte säga någonting.
Va?
Jag kan inte säga någonting.
Vadå?
Och så gott.
อืม
Nu spiser jag som dig, mamma.
อืม
กระดูก
อร่อย
อือ หือ
Tog det så lång tid att börja göra det?
Ja, jag gillar inte. โอ้ När är bataljen? Jag vet vilken dag det är.
Cool. Det är fredag. Vecka 21 eller 22.
อืม อืมโรงแรมของน้อง กับโรงแรมของผมมันมีแข่งขัน
มีแข่งขันแข่งขันอะไรอ่ะ
หลายอย่าง ฟุตบอลบาสเกตบอลวอลเลย์บอล
กินฮอทดอก
นะครับ
อ่ะมีแข่งขันกินฮอทดอกด้วย
อเล็กจะกิน
Var det det de körde fotboll på Löten förra året?
เออ
Var det bataljen eller?
Kan ha varit. Jävlar vilken publik då.
อืม ปี
Ja, det var ju när.
2 ปีที่แล้ว โรงแรมของผมชนะ
อืม
มีแข่งขันกินฮอทดอก
แข่งขันกินฮอทดอก
อืม
จะแข่งหรือเปล่า
อเล็กจะกินอเล็กจะแข่ง
อเล็กจะแข่งเหรอ
อืม
อเล็กไม่ค่อยชอบฮอทดอก
Han kommer vara cell. Alla är i lag. Alex ensam.
อืมด้วย Mm. Förra år det var mot hans skola också, mamma.
เหรอ
Vi vinner.
Det är inte alltid mot oss så.
Nej, jag vet inte.
แม่ติจะร่วมแข่งขันหรือเปล่า
Nej.
กินจุหรือเปล่า กินเยอะหรือเปล่าฮอทดอกเนี่ยจะร่วมแข่งขันกับเขาไหม
Det var inte det hos
Men vi har sån amerikanska fotbollsspelare.
อืม
Fotboll, American.
อืม
Mm.
พวกนั้นเขากินเยอะใช่ไหม
De äter mycket.
อืม
De äter fort och de äter mycket.
อืม
För det väger sån 130.
อืมอืม
เขากินเยอะ
เขากินเยอะ
ก็ให้เขากิน
ก็
ฮอทดอก
ให้เขากินฮอทดอกแข่ง
โรงเรียนแมทธิวก็ชนะ
เหรอ
ไม่มีใครกินเยอะกว่าเขา
อืม อืม
Har ni amerikansk fotbollsspelare?
อเมริกันฟุตบอลแบบ
Det är ju inte bara våran klass som ska.
เขาต้องใช้พลังเยอะไง
Det är väl hela Celsius, eller?
Ja, men jag menar om ni hade det. Alltså amerikanska fotbollsspelarna.
Ja, ja.
Det är klart de har det. Det är en idrottsskola.
Men jag visste inte.
Det är Sveriges största idrottsskola. Celsius. Det är Sveriges största.
Varför skulle folk inte börja här?
The biggest school in Sweden for athletic eller football or something. That school.
เอาเหรอ
Ja.
เสียอีกสูตร
Det ser jätteliten ut.
Nej, but they call it because I think they have the most different sports actually. Not maybe the most biggest, but
อืม
Vad kul mat.
อืม
I think you can go to school there for Thai boxing too.
Det är jag som var där, mamma. Thaiboxning.
Han drog en sån här.
Men sluta!
Oh no.
Rätt, mamma. När man får rätt då, det grön och man bara så här.
Om det är då vet ju de att du har fel när du inte gör så.
Ja.
Kanelbolle.
อ่ะสิขนมปัง
Men den där ska jag ha!
Jag tar den lilla. Men du tar en av de här.
Ja. Jag vill bara ha det de har.
Jag är dina.
คักเด้อเพิ่นสิกินพากันกิน
Åh herre, ta den största biten man kan ta.
Och ta den som är bredvid min också.
Åh herre.
กินขนมโตจ้ะกับข้าว
Jag tog liksom den minsta som fanns och du bara plockade den största. Herregud. Va?
Okej.
<laughs> Okej.
Ja, okej. Nej. กินเลย
กินเลยครับ
หนึ่งสองสาม
ครึ่งชิ้นนั่นนะน้อง
อืม
Kolla här, mamma.
โอ้โห
แม่
เอียงนะครู
ป้ากระซิบอะไรกันตะกี้อ้าวแม่ก็ยืนถ่ายปกติเลยกัดครึ่งคำเลยเหรอ หมดคำแล้วเหรอ ปฏิโท
Det går socker.
คักแน่พี่น้อง คักแน่จ้ะ
Vad tog du på?
อ่ะกินของข้าวแล้วก็ตบด้วยของหวานจ้ะขนมปังอบเชย แซ่บปะ
Mm.
แซ่บจ้ะ ปลาปีกไก่
En till?
เดี๋ยววาชุกุดพอได้ เหลือแค่นี้จ้ะ ไว้ให้แม่พรุ่งนี้
ได้ครับ
หรือใครจะเอา
มา
ใครจะเอาก็เอา
ผมว่าผมกินอันนี้ไม่ได้ทุกคน
เหรอ โอเคจ้ะทุกคนฝากคลิปไว้ซ้ำนี้จ้ะจะพอกันไหมนะจ้าสำบายดีสวัสดีบ๊ายบาย